สวัสดีครับผมจิรเดช รถบ้านนะครับวันนี้นะครับมานำเสนอนะครับผม Honda CRV นะครับรถสวยเหมือนเดิมแน่นอนครับผม ตัวรถนะครับรถสวยประวัติดีมือเดียวป้ายแดงนะครับตัวรถเป็นตัว 2.4 ขับ 4 รุ่นท็อปนะครับปี 08 นะครับผม สีสันรอบๆตัวรถสวยๆใสๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับบางๆเดิมๆนะครับตัวถังไม่มีชนหนักนะครับ จัด fitment หล่อๆล้อ CE 28 แม็กใหม่ยางใหม่ นะครับ4เส้นนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับหล่อๆ fitment หล่อๆเนี่ยครับ ทรงให้พร้อมใช้เลยครับ ไฟท้าย ตรงกันชนเห็นไหมครับจะมี LED นะครับเป็นตัวแต่งเพิ่มเติมของทางร้านนะครับผม มีทั้งหรี่และเบรกนะครับเป็น LED สวยนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนัก ตัวถังสวยไม่มีชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยมีเสน่ห์เลยนะครับ ลองไปดูภายในกันนะครับผม นะครับแม็กยางหล่อๆเลยนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับเบาะหนังแท้เดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดเนี่ยนะครับ ถึงประตูสวยนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับไม่มีตกไม่มีหย่อนเนี่ยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ 2.4 พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับใช้งานได้ครบระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ รุ่นท็อปเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับ ก็มีติดตั้งเพิ่มให้นะครับจอ Android นะครับ10 นิ้วนะครับผม รถสวยมากนะครับ นะครับหลังคาสวยใสๆเลยครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังโมดูโลจากโรงงานนะครับ บันไดข้างโมดูโลเนี่ยนะครับจากโรงงาน ไฟหน้าไฟตัดหมอกคือสวยใสๆเลยนะครับผม เนี่ยครับใสกิ๊กเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับไม่มีชนหนัก เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เครื่องเกียร์จบๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับหารถ SUV ไว้ใช้งานนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์มากนะครับ คันนี้นะครับเปิดไว้ราคาไว้ที่ 319,000 บาท ลูกค้าท่านใดมีเครดิตนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ1112 ซอยบรมราชชนนี 99 หรือว่าโทรนะครับ 092 460 4256 นะครับใครหารุ่นนี้คันนี้ผมการันตีครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ